วันที่ 7 กุมภาพันธ์ของทุกปีกองกำลังกู้ชาติไทยใหญ่หรือ SSA ถือว่าเป็นวันชาติ เนื่องจากเจ้าฟ้าที่ปกครองเมืองไทยใหญ่ในอดีตได้จัดประชุมขึ้นที่เมืองปางหลงในรัฐฉานตอนใต้และตั้งสภารัฐฉานขึ้นโดยกำหนดให้มีธงชาติและเพลงชาติเป็นของชาวไทยใหญ่ตั้งแต่วันนั้น แต่การเฉลิมฉลองวันชาติไทยใหญ่ไม่ได้กระทำทั่วไปในรัฐฉาน เพราะหลังจากที่ถูกพม่ายึดครองฉีกสัตยาบันที่ทำร่วมกับชนชาติอื่นรัฐบาลพม่าไม่อนุญาตให้ชาวไทยใหญ่จัดงานวันครบรอบวันชาติอย่างเป็นทางการ การจัดงานวันชาติไทยใหญ่สำหรับกองทัพ SSA ถือว่าเป็นวันที่จะได้แสดงแสนยานุภาพและความพร้อมของกำลังทหารต่อสายตาชาวโลกด้วย กองกำลัง SSA ไม่ใช่กองกำลังที่เข้มแข็งกองกำลังแรกของชาวไทยใหญ่ สุสานแห่งนี้คือที่ฝังศพของขุนศึกโมเฮงหรือเจ้ากอนเจิง ผู้นำกองทัพสหปฏิวัติฉานหรือ HURA หนึ่งในกองกำลังกู้ชาติไทยใหญ่ที่เข้มแข็งในอดีต กองทัพสหปฏิวัติฉานได้ใช้พรมแดนไทยพม่าบริเวณอำเภอเวียงแหงจังหวัดเชียงใหม่เป็นฐานในการสู้รบกับรัฐบาลพม่าตั้งแต่ปี 2512 จนถึงปี 2528 ก่อนที่กองทัพสหปฏิวัติฉานจะรวมกับกองกำลังของขุนซากลายสภาพเป็นกองทัพเมืองไต จางซีฟูหรือขุนสาเป็นผู้นำกองทัพเมืองไตมีทหารในสังกัดกว่า 30,000 คนขณะเดียวกันขุนสาก็มีภาพเป็นราชาค้ายาเสพติดถูกขึ้นบัญชีดำเป็นบุคคลที่ทางการสหรัฐต้องการตัวมากที่สุดคนหนึ่งภารกิจกู้ชาติของชาวไทยใหญ่จึงถูกม้วนเข้าสู่วังวนของวงการการค้ายาเสพติดข้ามชาติด้วย ขุนสาเป็นลูกครึ่งจีนไทยใหญ่ใช้ชีวิตอยู่ในชุมชนชาวจีนของกองทัพก๊กมินตั๋งจึงช่ำชองในการค้าขายฝิ่นและเฮโรอีนจนร่ำรวยและสร้างกองทัพของตนเองขึ้น บ้านหินแตกแห่งนี้อยู่ในพื้นที่อำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายขุนสาได้สร้างบ้านและฐานบัญชาการกองทัพเมืองไตขึ้นที่นี่ในช่วงหลังของภารกิจกู้ชาติของกองทัพเมืองไตกลับมีภารกิจอื่นสอดแทรกเข้ามาคือการคุ้มกันขบวนการค้ายาเสพติด
เมื่อปานคุณสาก็เป็นก้นกล้าต่างนอกเมืองนั่นก็ไม่ให้ก่อคุณสาที่เต็งคุณสาก็มันก็หมอกล้าขายทั้ง
พม่าสหรัฐและไทยได้ตั้งค่าหัวขุนสาในฐานะผู้นำขบวนการค้ายาเสพติดถึง 68 ล้านบาท สุดท้ายกองกำลังของไทยก็ได้ตัดสินใจเข้าถล่มฐานบัญชาการที่บ้านหินแตกแห่งนี้ในปี 2525 จนกองกำลังขุนสาต้องถอยร่นเข้าไปในรัฐฉานเช่นเดิม ทางการไทยได้เปลี่ยนชื่อบ้านหินแตกเป็นบ้านเทิดไทยและรับเอานักรบไทยใหญ่เป็นผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยจนบ้านเทิดไทยกลายเป็นชุมชนไทยใหญ่ที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่ง ส่วนบ้านของขุนซาได้ถูกแปลสภาพเป็นพิพิธภัณฑ์ไทยใหญ่ให้ลูกหลานชาวไทยใหญ่ได้รับรู้ถึงประวัติศาสตร์ที่ผ่านมา ภาพพจน์ที่เสียหายของกองทัพเมืองไตทำให้ขุนศึกหลายคนทยอยแยกตัวออกไปตั้งกองกำลังของตนเองรบกับรัฐบาลพม่าต่อไปเป็นสาเหตุหนึ่งที่ขุนสาได้ตัดสินใจยอมวางอาวุธกับรัฐบาลพม่าในปี 2539
เนี่ยเราก็เข้าใจอยู่ แต่ว่าในฐานะที่เราเป็นนักต่อสู้อยู่คนหนึ่ง นะ นักต่อสู้ นี่ต้องไม่ยอมแพ้ต่อศัตรู เนี่ยสิ่งที่ท่านทำไปเนี่ย คงไม่มีใคร ที่อภัยให้ได้
หลังการวางอาวุธของขุนสาพม่าได้จับมือกับกองกำลังว้ายาตราทัพเข้ายึดเมืองหลายเมืองในรัฐฉานและเข้าครอบงำเส้นทางค้ายาเสพติดแทนแต่รัฐบาลพม่ากลับบอกต่อชาวโลกว่าการมีกองกำลังชนกลุ่มน้อยทำให้สถานการณ์การแพร่ระบาดของยาเสพติดยังดำเนินต่อไป
มันจะมีเป็นศูนย์บางศูนย์ที่เจ้าบ้านที่ผูกผินนักแล้วก็ไปคือตังเขา อันนี้เขาก็ไม่ปรับ ไม่เอา ก็ปล่อยไป ที่เขาขอยังไม่ได้ก็ อันนี้เขาก็ปรับ
เดือนมิถุนายน 2550 กองกำลังภาคเชียงตุงของ SSA ได้เข้าปะทะกับคาราวานขนถ่ายยาเสพติดที่มีกองทหารอาสาสมัครของพม่าและกองกำลังว้าเป็นชุดคุ้มกันจนสามารถยึดยาเสพติดคือยาบ้าจำนวน 1,100,000 เม็ดบริเวณดอยสามศอกซึ่งยาบ้าล็อตใหญ่นี้มีเป้าหมายที่จะส่งขึ้นฝั่งไทยบริเวณอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงราย
นะสมัยเขาอ่อนโหนั่นนะเขาขึ้นมาวนว่าจังว่าตัดสินใจจริงหือเยอะ เขาหลุมีนโยบายเขาหลุปราบยาเสพติดยาให้ก้นกล้าดังตีมาอยู่ของซ้อน
ชาวไทยใหญ่ในรัฐฉานถูกมอมเมาและถูกสร้างภาพให้เกี่ยวข้องกับยาเสพติดมาเป็นเวลานานการต่อสู้กู้ชาติของรัฐฉานจึงเป็นหนทางที่จะปลดปล่อยชาวไทยใหญ่ภายใต้การปกครองของพม่าให้เป็นอิสระจากยาเสพติดและเป็นการล้างภาพที่ขมขื่นในอดีตด้วย วิเชียร หลงละเลิงถ่ายภาพ Worarath Poosathong รายงาน